สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง offset นะครับ ในส่วนคำสั่ง offset นะครับ สมมุติว่าเรามีตัวสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วมีเส้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมเส้นนิดนึงนะครับเลือกแล้วกดพิมพ์คำว่า join นะครับ ตอนนี้เส้นจะถูกรวมเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรวมข้างล่างด้วยเนาะโอเค ในการใช้คำสั่ง offset นะครับ ผมพิมพ์ offset เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมลองกำหนดเป็นค่า 5 แล้วกันนะครับ ก็ enter ได้เลยนะครับ เวลาที่เรา offset ไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับนี่ตรงมุมตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมเลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ เหมือนกันนะครับ offset นะครับ 5 เหมือนกันนะครับจะเป็นแบบนี้ ทีนี้นะครับจะมีค่าตัว parameter ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า offset gap type นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นค่า parameter ในการกำหนดตัวมุมของมันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าณตอนนี้นะครับจะมีค่า0นะครับ ในส่วนของค่าตัวนี้นะครับ จะมีให้ใส่ได้ก็คือ 0 1 2 นะครับ ค่า1เนี่ยจะเป็นค่า fillet นะครับที่มุมนะครับ ส่วนค่าหมายเลข 2 จะเป็นค่า chamfer นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เป็นเลข1นะครับ และกด enter นะครับตอนนี้ใส่เลข1แล้วนะครับ ผมลองใช้คำสั่ง offset นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ 5 เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นมุมนะครับขนาด 5 นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเป็น chamfer นะครับเรามาลองดูนะครับ offset นะครับ แล้วก็ gap type ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข 2 นะครับนี่ครับ offset เหมือนเดิมเลยนะครับ 5 เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะถูกเปลี่ยนเป็น chamfer นะครับ